สัปดาห์หน้า
มาครับ
คู่ที่แปดรอบเปิดวง
คู่ที่แปด
พบกับการกลับมาอีกครั้ง ของโรงเรียน
อื้อ
โอ้
พระปฐมวิทยาลัยจังหวัด
หือ
พระ
โอ้
นครปฐม
ปฐม
ปฐม
โอ้ความรักฉันและเธอแสนหวา
โอ้
น ผ่านวันวานรักสองเราคืนคม
เสียง คิดถึงปฐมวิไลเลยเนาะ
โห
สิ่งแรกที่อยากถามลูกๆลูก อยากเห็นหน้าครูคนทำเพลงอะลูก
เสียงดีมาก
โอ้
และโรงเรียนน้องใหม่
โอ้โห
อย่างโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ดมัธยมสาธิต
โอ้เมืองพัทยา
อ่ะมาฟัง
พัทยาจังหวัดชลบุรี
นักร้องกัน
ค่ำคืนนี้พี่มาใส่น้อ
สาริกาและลังป่ะ
งนอน
ขนลุกเว้ย
รุ่งเช้าแดดอ่อนพี่ก็ จะจรจากไป
มันจะไม่ยุติธรรมเลย
เป็นเพลงแก้น่าจะเป็นเพลงแก้ของสาริกาไร้ลัง
ถ้าครูจะไม่เรียกคนออกแบบท่าเต้นมา
นั่น
อืม
ครูหนึ่งเรียกคนทำเพลง
ห้ามพลาด ในชิงช้าสวรรค์สองพัน
แล้วก็ครูเบิร์ตเรียกคนออกแบบท่าเต้น
อ่ะ
อ่ามันอีกแล้ว
มา มาดูกันนะครับว่า ในสัปดาห์หน้าในคู่ที่แปดเนี่ยนะครับระหว่างโรงเรียนอะไรนะโรงเรียน
อ่า โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยแล้วก็
กับเมืองพัทยา
โรงเรียนเมืองพัทยา
ทีมไหนนะครับจะผ่านเข้ารอบไปนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆทีมนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับก็วันนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับในการกดไลค์กดแชร์กด
ครับ อืม อ่า ครับ
subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่เวลาพวกเราลงคลิปแล้วนะครับก็จะได้ดูเป็นคนแรกเลยนะครับ
ครับไปแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ